ตื่นก่อนเพื่อนตื่นก่อนเก็บห้างานยี่สิบ มา ห้างานนะยี่สิบวางน้องห้างาน
แล้วครั้นี้ใครทำกับข้าวล่ะนี่มาค้าอยู่มีนี่
ตอนเย็นนู่น
นี่คือกาแฟสดมาขายในราคาย่อมเยาแบบนี้เลยเหรอ
ครับ
อืม
แต่กันเหมือนอเมริกาโน่เราขายสามสิบห้าพวกลาเต้มอคค่าเราขายสามสิบห้าถามว่าตวงไปตวงมา
พี่นา
เหมือนขายชาเย็น ชาเย็นเราขายชาเย็นชา
เนี่ย
อันนั้นทำอะไรอะคะ
นี่เป็นทำโซดา
เครื่องทำโซ
โซดา นี่เป็นแก๊สโซดาเขาเขาเขาเป็นแก๊สโซดา แล้วก็เขย่า
เช็คเช็คเช็ค
นี่คือทำอะไร โซดา
ทำโซดา โซดา
งั้นเอาเด็กโซดา
เฮ้ยไม่เอาเลยเอาที่มันต้องใช้
เอาไม่ต้อง
ประมาณนี้หวานน้อย เออลาเต้อ่ามอคค่า
อ๋อโอ้ตายแล้วดีจังเลย เครื่องเป็นแสนต้องใส่ซาเล้งด้วยแต่คนเราชีวิตต้องสู้เพราะอะไรอ่ะ
เครื่องเรือเฟอร์รี่อยู่แล้ว พอในช่วงเขาพักเรือบริษัทเขาพักก็มีเงินเดือนอยู่นิดหน่อยประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่
เฉยๆมันก็ไม่ได้
วางเฉยเลยเอามาคิดคิดทำไอ้ซาเล้ง
อืม
ซาเล้งนี่ก็ทำเองหมดนะ ประมาณเดือนลูกสาว
ลูกสาวลูกสาวไปอยู่ไหนอะคะเนี่ย
ลูกสาว นี่ลูกสาวก็ขายอยู่ที่บ้านเป็นเย็นพวก ไอ้โกโก้อะไรอะ ที่กาแฟกำหนด ยี่สิบห้า วิต่อ สองจุด ได้พอดี รสชาติกาแฟมันจะปี๊ดมัน พอมันมีผล แล้วก็
พี่สั่งมอคค่าเหรอไม่ใช่ลาเต้เหรอ
ไม่ ลาเต้แต่เห็นแล้วว่าแกจะหยิบไม่เป็นไร
อ๋อ แล้วก็นมข้น
เห็นนานแล้วนะทะเลทรายนี่
หมายถึงว่าสั่งลาเต้แล้วได้มอคค่าเหรอ
ใช่ไหม
ใช่
ราคาเลย
เออมือนั้นแหละเออมือนั้นแหละ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
จริงคน
แล้วถูกด้วยนะ
นาย
เออ
ก็ไอ้ก็เอาไปแล้วเมื่อกี้ไอ้นายก นายกแก อย่าไปใส่ต้นทุเรียนนี่หรอ
พี่นะเก็บภาพนิ่งเปิดนะกล้องเอ็มนะ
อันนี้เป็นช่างเครื่องมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
นักข่าวหาของกิน
หาของกิน เอากาแฟนี่มาเร็ว ฮะ
คนสู้ชีวิต
ผมไม่ อ๋อนี่คนทุกทีอ๋อจะเดี๋ยวออกข่าว
อุ้ยรัก
ฮะ เปิดพ้นเลย เดี๋ยวเร็ว ก็ตีประตูนั่งเลยนะ ตัวเดียวตัวนี้
รัก
มีแต่คีย์บอร์ดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
พอแล้วร้อน
น้ำน้ำที น้ำที
พี่พี่กินดู
แต่มีคนโทรมาบ่อยนะ โทรมาพวกทำทางก็โทรมา
ระหว่าง
อร่อย
โอเค
อืม
มันพวกทำทางที่มา
เป็นไงบ้างครับพี่
รสชาติกลมกล่อม
อืม
หวานเย็นเหมาะสำหรับอากาศร้อนๆแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ผมเป็นช่างเครื่องเรือเฟอร์รี่ของบริษัท
อืม
เดินเรือ
พอดีเสร็จจากงานอื่นก็เลยแกล้ง
ระหว่างประเทศ ที่เอา
อืม
เยอะ
เครื่องกาแฟสดมาตั้งบนรถซาเล้งนี้คือ ในช่วงนี้คือในทางบริษัทเขาก็มีเงินเดือนอยู่นิดหน่อยอยู่
ใช่เหมือนกล้อง survey แต่
ถึงตกลงว่าผมมีร้านกาแฟอยู่ที่ท่าเรือด้วยใ
อืม
อ๋อ
ห้ลูกสาวดูดูแลอยู่ แต่แล้วก็ดูร้านก็ท่าเรือก็ปิด ถึงเครื่องกาแฟนะว่างอยู่เปล่าๆถึงผมเป็นช่างผมก็คิดดัดแปลงทำไอ้รถซาเล้งคันนี้ผมทำเองหมดต่อเองอะไรหมดเลยเอาเครื่องมาตั้งดู
อืม
มาตั้งบนรถซาเล้งก็ลองขายดูว่ามันแปลก แล้วก็ไม่มีใครทำด้วยถึงระบบไฟต่างๆนี้คือผมใช้แผง
อืม
เป็นแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดกับแบตเตอรี่
อืม
ถึงออกตะเวนไปเรื่อยขายไปแต่ที่ประจำที่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ผมจะอยู่ที่หน้าเจ้าท่า วันเสาร์อาทิตย์ก็อยู่ที่ด้านป่าไม้
อืมแล้วราคาขายแก้วยังไงข้างบ้างคะ
ราคาก็เป็นถ้าเป็นกาแฟก็แก้วละสามสิบห้าหมด
อืม
ถ้าเป็นชาเย็นเป็นโกโก้เป็นชาเขียวชามะนาวเป็นแก้วละยี่สิบบาท
อืม
ถ้ากาแฟร้อนก็แก้วละสามสิบบาทครับ
อืมอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาท้อแท้ช่วงโควิดแล้วเขาจะไม่มีอะไรแต่ว่าต้องให้สู้อะค่ะ
มันต้องสู้แล้ว
อืม
ถึงเราไม่เราไม่ที่ทำไงแล้วยุคนี้คือมันต้องสู้อย่างเดียว
อืม
เราไปนอนอยู่ไม่ได้หรอกไปนอนคิดว่าเราจะหางานทำที่ไหน แล้วเมื่อไหร่เขาจะเปิดท่าเมื่อไหร่โควิดนี้จะหมดเรามันรอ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 อยู่ไม่ได้ครับ
อืม อืมสุดท้ายนี้วันหนึ่งต่อวันละว่าขายได้กี่แก้วยังไงบ้างคะ
วันหนึ่งก็ถ้าเป็นแก้วเฉลี่ยก็วันตกประมาณพันกว่าบาทครับ
อืมพันกว่าบาท
ก็ประมาณพันกว่าบาท
อายุ
คุณ
ตำบล
ถ้าคุณธานีเนาะ
ตำบลพิมาน
ประมาณนั้นหนึ่งความโปรมก็เราดินั่นถือว่าไม่ให้ไม่ก่อยให้
ก็ต้องขายไหมขาย
ถนน
ความโปรม
ขาย
สทุมธานีใช่ไหมตรงนั้นนะ
เดี๋ยวเราดู
ขายเต็มที่ที่เราขายได้แหละ
ที่หยุดหยุดแล้วจะปรับรถหน่อย
อืม
เดี๋ยวรถใหญ่เข้ามาพอไปเจอนักเรียนแล้วเราเราไปไม่ได้
อ๋อนักเรียนขายขายดีใช่ไหมคะ
ขายดีนักเรียนแล้วก็
มัน
การค่ะ
โอ้เดี๋ยวเธอดูดิจำไม่ได้
เอาไหมหัวหัวหน้า
ถ่ายรูปกับโมราเหล่าฉัน
เออนี่ฉันฉันต้องถ่าย
ให้เมียดู
เอาถ่ายกันเลยสามคน
ฉันต้องถ่ายด้วยเลย
นี่เอาอะไรเอามี
ไม่
กาแฟ
กันด้วยเหรอ
มอคค่าแหละเมื่อกี้เห็นเห็นมอค
กาแฟ
เออม
ค่าแล้วอยากโทรศัพท์ของเจี๊ยบเบอร์โทรศัพท์อะไร
ใบนกใบของคุมเจ้าท่า
อันนั้นทำอะไรอะคะ
มันเป็น
สอนฉันเป็น
อ๋อ
โทษนะคะหัวหน้าช่างนี่เขาต้นกลเรือ ต้นกลเรือ
ครับ
ผู้ควบคุมเครื่องยนต์ ผู้ควบคุม
อันนี้เพื่อนมาเลยจุดนี้
ค่ะ
ได้ค่ะ
จุดนี้เพื่อนมา มีมีหน้ามั่ง
มีหน้ามั่ง
พี่น่าไม่ทำด้วยเหรอ สวยนี่ไม่มีน้ำเชื่อนี่นะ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 
ซาลิงนี่
ก็คืออันนี้แสนสี่เราจะไม่นับทั้งรถทั้งโซลาร์เซลล์ทั้งทุกอย่างทั้งอุปกรณ์
ครับ ประมาณสองหมื่น
อ๋อลงทุนใหม่สองหมื่นเป็นเป็นอะไรนะซาเล้งลงทุนใหม่สองหมื่น
อืม
พอสร้างรถนี่
อ๋อ
เป็นเครื่องใหญ่
แค่นั้นนะ ใช่ไหมที่มัน
แล้วมัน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 รักษาง่ายไหมคะเรามาทำแบบเนี้ย
มันมันต้อง
ไฟมันต้องในนี่เลย
ทำ ต้องทำใหม่หมดน้ำมันอยู่ข้างในผมต้องย้ายออกมาอยู่ข้างนอก
อ๋อไม่ใช่
อืม